ทำไมเมียพ่อไม่ทำความสะอาดห้องฉันเลย ห้องฉันสกปรกมากรกมาก สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว Channel วันนี้อยู่ในบ้านนะคะ เมื่อวานอากาศร้อน อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอากาศร้อน ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว มันร้อนมา <laughs> อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็วันอังคาร ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ลง record นะคะ ว่าประเทศอังกฤษร้อนที่สุดนะคะ 42 องศานะคะ เป็นสถิติใหม่ 42 องศาคุณ นี่มันร้อนกว่าเมืองไทยอีกนะคะ <laughs> แต่ก็มันก็ร้อนได้แค่วันเดียวนะคะ ที่ร้อนแบบ peak ที่สุด คนที่เนี่ยหลังจากที่อากาศร้อนๆเขาก็พากันเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไม่สบายนะคะ วันนี้ฝนก็ตกเมื่อวานก็ฝนตกปล่อยๆวันนี้ทั้งวันเห็นว่าจะฝนตกแบบฝอยๆนะคะตกเหมือนเขาเรียกอะไรฝนฝอยๆอะ <laughs> นะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็ว่าจะมีฝนก็คงจะเย็นขึ้นอากาศก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ป้าแก้วก็ใส่ขาสั้นไปทำงานนะคะ คือที่เนี่ยเวลาหน้าร้อนเขาจะมียูนิฟอร์มเป็นขาสั้นให้นะคะ ใส่ไปทำงาน แต่เมื่อวานก็ใส่ไปนะใส่ได้วันเดียวฝนตกนะคะ <laughs> วันนี้ก็ใส่ขายาวไป ถามว่าอากาศร้อนไหม มันความรู้สึกแบบอบอ้าวนะคะ อบอ้าวแบบฝนจะตกนะคะ เอาละค่ะ เรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะ มีน้องคนหนึ่งนะคะ แต่งงานกับหนุ่มต่างชาตินะคะ หลังจากที่รักสุขงอมเขาก็มาขอแต่งงาน พอย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ สามีเป็นพ่อม่ายลูกติดนะคะ มีลูกที่ประมาณ 10 11 ขวบ 12 ขวบนะคะ อยู่ร่วมบ้านกันนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ พอหลังจากที่ย้ายมาอยู่แรกๆก็ ไม่มีปัญหานะคะคือเด็กเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเลยนะคะพ่อจะมีเมียใหม่มีใครมีอะไรเขาก็ไม่สนใจนะคะ แล้วทุกเสาร์อาทิตย์เขาจะไป นอนที่บ้านแม่เขานะเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบนี้หลังจากที่เธอย้ายมาเธอก็จะทำกับข้าว ทำอะไรแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะคะเพราะว่าช่วงแรกๆมันเหงาเนาะก็เลยทำ คือเมียน่ะเนาะ เห็นบ้านรกๆก็ต้องทำความสะอาดแล้วทีนี้ พอ อยู่ไปเรื่อยๆนะคะสามีไม่ช่วยทำงานบ้านนะคะลูกสาวก็ไม่ช่วยทำงานบ้านไม่หยิบไม่จับไม่อะไรเลยกินเสร็จแล้วจานก็กองไว้อย่างนั้นละนะคะกองไว้บนโต๊ะกินข้าวนะคะ สามีก็เหมือนกัน เวลาทำกับข้าวคือเขาก็จะทำเองทำอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งนะคะเขาก็จะทิ้งไว้บนเตานะคะแล้วก็ทิ้ง พวก กระทงกระทะพวกจานพวกอะไรที่เป็นเปื้อนๆเลอะๆที่เขาทำเสร็จแล้วนะคะทิ้งเต็มซิงค์ไว้เลยนะ คือแรกๆเธอก็โอเคนะคะก็ทำให้ แล้วทีนี้ บ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้าเธอก็เฮ้ย มัน อะไรวะแต่ก็ไม่บ่นนะคะเพราะถ้าบ่นให้เขาก็จะหาว่าเรารังเกียจลูกเขานะคะ แล้วพอน้องได้งานน้องก็ไปทำงานน้องจะทำงาน9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะคะ พอไปทำงานเริ่มทำงาน มันก็เริ่มเหนื่อยนะเหนื่อยก็จะไม่ค่อยมีเวลาทำงานบ้าน แค่ไม่ทำงานบ้านวันเดียวนะบ้านรกมากรกสุดๆเลยเธอบอกแบบนี้ <coughs> ก็เลยคือเป็นแบบนี้เรื่อยๆก็บอกสามีว่าคุณก็ช่วยฉันเก็บหน่อยอย่างน้อยๆคือถ้าไม่ช่วยทำความสะอาดก็เก็บให้เป็นที่เป็นทาง เสื้อผ้าก็เก็บใส่ตะกร้าถ้วยจานน่ะกินเสร็จแล้วคุณก็ล้างเลย อย่าแช่ไว้อย่างนั้นทำไมต้องรอให้ฉันมาล้าง เขาก็บอกว่า มันเป็นหน้าที่ของคุณนะคะบอกก็ลูกสาวคุณก็ทำได้ มันเป็นหน้าที่ของคุณลูกฉันไม่เคยทำอะไรเขาก็บอกแบบนี้นะคะ <coughs> แล้วทีนี้ พอวันหยุดเธอก็ ทำความสะอาดห้องพอเปิดเข้าไปในห้องลูกสาวเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะไปอยู่กับแม่เขาเนาะพอเปิดเข้าห้องโอ๊ยคุณเอ้ยเขาบอกว่าห้องรกมากนะคะ รกแบบ เหมือนเขาลื้อเขาทิ้งเหมือนเขาแกล้งอะนะคะ สกปรกที่สุดเธอก็ ทำความสะอาดเก็บให้แล้วดูซิว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นแบบนี้ไหม พอเธอเก็บทำความสะอาดพับข้าวพับของซักเสื้อผ้ารีดผ้าแขวนไว้ให้เสร็จแล้ว พออาทิตย์หน้าก็เป็นเหมือนเดิมนะคะรกเหมือนเดิมเสื้อผ้าใส่แล้วก็ถอดกอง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 ทิ้งทิ้งเขี่ยเขี่ยเข้าไป ใต้ที่นอนนะคะ ทีนี้เป็นบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้า เธอก็เลยไม่ทำนะคะไม่เก็บกวาดไม่ทำความสะอาดห้องลูกสาวเลยไม่ยุ่งเลย นะคะ แล้ว ทีนี้เขาก็มาบ่นกับพ่อเขาว่าทำไม เมียพ่อไม่ทำความสะอาดห้องฉันเลยห้องฉันสกปรกมากรกมาก แทนที่สามีจะบอกลูกว่าก็เก็บเอาเองสิเฮ้ยห้องตัวเองโตแล้วนะคะ ตอนที่เธอย้ายมาอยู่ลูก12 11 12ขวบ คือหลังจากที่มาอยู่แล้ว <coughs> เขาอายุ14จะ15นะคะ ผ่านไป ก็ยัง เป็นอะไรที่แบบนี้แทนที่สามีจะว่าจะอะไรลูกไม่นะคะกลับมาต่อว่าเมียว่าเฮ้ยคุณทำไมคุณไม่ทำความสะอาดห้องลูกสาวฉันรกมากเขาบ่น เธอก็ว่าเอ้า ทำไมมันไม่ใช่หน้าที่ฉันลูกคุณโตเป็นสาวแล้วเขาต้องดูแลตัวเองทีนี้ จุดพีคที่สุดนะคะก็คือเขาเป็นประจำเดือนนะคะ แล้ว คุณเชื่อไหมว่าเขาก็ ทิ้งๆยัดๆใส่ตามตู้ตามซอกตามมุมตามอะไรแบบเนี้ย เธอบอกห้องเหม็นมาก ก็ไม่เข้าใจว่าเขาทนอยู่ได้ยังไงนะคะเธอก็ไม่เก็บนะไม่เก็บ พอหลังจากไม่เก็บไม่ทำความสะอาดห้องลูกสาวก็จะเกิดการทะเลาะกันบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้า เธอก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณแต่งงานเอาฉันมาอยู่ที่นี่เพราะคุณรักฉันต้องการมาสร้างครอบครัวด้วยกันหรือว่าคุณต้องการเอาฉันมาเป็นคนรับใช้คุณรับใช้ลูกคุณ กันแน่ ปากคุณก็บอกว่ารักฉันแต่ดูคุณทำกับฉันสิ ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณมาเห็นฉันสำคัญกว่าลูกคุณหรือให้คุณเลือกฉันหรือเลือกลูกคุณแต่แค่ช่วยกันทำความสะอาดบ้านหน่อยได้ไหม ฉันขอแค่นี้เธอก็บอกแบบนี้ พอหลังจากที่เธอเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วทีนี้ ก็สามีดีขึ้นแต่ลูกสาวคือยังไม่ได้คุยนะคะ ก็ ยังไม่คุยสภาพมันก็เขาก็ไปเตือนลูกสาวลูกสาวก็โกรธเธอมากก็เข้ามาตอบว่า มันเป็นหน้าที่ของเธอเธอเป็นเมียใหม่ของพ่อฉัน บ้านเพื่อนฉันที่พ่อเขาแต่งงานกับเมียคนไทยเขาก็ไม่เห็นมีปัญหาเขาก็ช่วยกันช่วยลูกสาวเขาทำความสะอาด ทำไม คุณเรื่องแค่นี้เองห้องฉันก็ห้องเล็กๆเอง เธอก็เลย เรียกมาคุยนะเรียกทั้งพ่อเรียกทั้งลูกสาวมานั่งคุยกันฉันมีเรื่องจะคุยเรื่องสำคัญที่จะคุย นะคะ เธอโตแล้วเธอเป็นสาวแล้วเธอมีแฟนแล้วเธอจะต้องทำความสะอาด ห้องของตัวเองแล้วพวกผ้าอนามัยเธอก็รื้อฟื้นนั่นหมดเลย คืออย่างน้อยๆถ้าคุณไม่เอาไปทิ้งคุณก็ห่อใส่กระดาษหรือใส่ถุงเอาไปทิ้งถังขยะข้างล่างก็ได้ ทำไมคุณจะต้องไปยัดตามซอกตามมุมแล้วคุณก็บ่นว่าห้องมันเหม็น นะต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอะไรห้องคุณเลยแล้วแต่ นะส่วนกับห้องกับข้าว คือกินใครกินมันอยู่แล้ว นอกจากวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันไหนที่หยุดตรงกัน ฉันถึงจะทำให้กิน เพราะว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างยุ่ง แล้วคุณก็ไปโรงเรียน แล้วทีนี้ โกรธมากนางโกรธมากนะคะ แล้วก็คือพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเมียพ่อก็เห็นด้วยกับเมียใหม่นะคะคือเห็นด้วยกับเมียคนไทยเนี่ย ลูกสาวก็โกรธมากก็หอบเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วโทรร้องห่มร้องไห้ บอกว่าเมียพ่อด่าพ่อเข้าข้างเมียรังแกลูกตัวเองอย่างนี้ ก็โทรให้แม่มารับ พอเมียมาถึงเมียก็มาด่า ด่าทั้ง ผัวตัวเองแล้วก็ผัวเก่าตัวเองแล้วก็ด่าทั้งเมียใหม่ ว่าถ้า เอาลูกอยู่ด้วยไม่ได้ ฉันจะเอาลูกไป สามีก็บอกเอาไปเลย นะสามีก็บอกเอาไปเลย แล้วทีนี้พอหลังจากที่ลูกย้ายไปอยู่กับแม่ของเขา ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง เขาก็เอากลับมาส่ง เขาบอกว่าดูแลเถอะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ คุณมีอำนาจในการเลี้ยงดูลูก จนกว่าจะอายุ 18 ปี ฉันไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกสาวคนนี้ ไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย เมียเริ่มบ่นแล้วเว้ย หลังจากนั้นนะคะ พอ
Where's my tea?
อ๋อ sorry ดีละ
Come on.
Go to drink.
No, it's too late now.
<laughs> I'm sorry. <laughs> หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าลูกสาวถามว่าปรับตัวไหม ไม่ปรับตัวนะคะ เธอก็อยู่อย่างนั้นของเธอจนกระทั่งเธออายุ 18 ปี เธอก็ย้ายออกไปอยู่กับแฟนนะคะ ซึ่งถามว่า เป็นอย่างไรก็สกปรกเหมือนเดิมนะคะ แฟนเขา ก็ไม่รู้ทนอยู่ได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งของเมียฝรั่งนะคะที่เจอ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าสามีจะ แต่งมาเพื่อเอามาเป็นคนรับใช้หรือว่าเพื่ออะไรหรือว่าเป็นยังไงแต่อย่างหนึ่งที่ป้าแก้วเห็นนะคะ คือฝรั่ง ที่บอกว่าเขา เลี้ยงลูกแบบฟรีสไตล์แต่เขา spoil ลูกมากนะคะ spoil ลูกมาก แตะต้องอะไรลูกเขาไม่ได้เลยนะคะเขาจะเข้าข้างลูกเขาสุดๆนะคะ มันคืออีกปัญหาหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีปัญหานี้ถือว่าคุณโชคดีมากๆ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปทำงานแล้วค่ะ 7:30แล้ว สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วชาแนลสวัสดีค่ะ